บรรยากาศครับ พักที่นี่ นี่มองอาหารครับ ห้องพักมีอาหารเช้านะ
ร้านอาหารลาวใต้ มีจังไดแน่อาหารจ้ะ
โอ้บ่มีปลามีแต่อาหารจานเดียว
โอ้เรามีอาหารจานเดียวไม่
อาหารจานเดียว
มีอาหารตัวเดียว
บ่มี
จานเดียวแบบใดแน่นอน
ประเภทยกตัวอย่าง
ตัวอย่าง
เป็นขัวผักสังกะมีเป็นก้อยหมูก้อยงัวก้อยไก่สังกะมี
อ๋อ อาหารแบบลาว
ผักกะเพราหมูเป็นสัง
โอ้อาหาร
ย่างอีกก่อนกันเพิ่นกินน้องเฮาบ่เป็น
อืม
อันนี้อาหารครับ
ใช่
อาหารครับไปที่ป่าได้ของไปใส่ด้วย
อ๋อใช่ใช่
ห่านเพิ่นก็ว่า
อาหารสีฟ้าใช่ บรรยากาศ หัวหน้า
เด้อ
หิวแห้งบ่
หิว
โอ้ ถามยังได้หิวตลอดเนาะ
Post mich auf Instagram.
เบื้องนี่
Cocktail bar, I, I think uh, maybe not food actually.
โอเค อืม
แล้วแต่ อาหาร
ข้าวเจ้ามีบ่
อาหารไทยมีเบิดเหนียว
โอ้
เจ้า
เอาเมนูเอาดอมาหมูเมนูเนาะ
โดย
โอเค
เออ
ค่ะ
โอเค โอ้ โอเค โอเค
Yeah, okay, okay.
จ้ะ
Nice.
โอ้เสียงเดือบรรยากาศดี
เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อ
มีแต่เหล้าแล้วก็ให้ไปแก้น้ำมีบ่แม่
ขอบใจเด้อ
ท่านท่านว่าดอกการจะไปโรดนะโอนเนื้อแน่บ่ว่า เขียนเอาไว้ให้โอเค มันจะสะดวก
ปัญหามาเที่ยวหน้านั่นจะได้อยู่ไว้นะ
น้ำบัตร
สิมาจองไว้
เออเออเออเอานามบัตร
โดยโดยน้ำบัตรเอา
สิจองห้องนะ
หอมเป็นจะแสบใช่ไหม
หอม
หอมกาแฟ
กาแฟเด้
บ่กินเองบ่
อาโคล่าบ่บ่ได้เปิดอาโคล่า
อ๋ออ๋อ
จะ booking dot com จอง booking dot com เลย
หืม
แล้วว่าจังไดว่า
จอง booking dot com booking เขาขออืม
Booking
dot com อาโคล่าบ่จองก็ได้เพราะว่า Agoda บ่บ่บ่ได้เปิด
อืม
booking dot com จองมาเลย
อืม
ไอ้ประประมาณปลายเดือนเข้ามาอีก
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
เข้ามาอีก
มาเดี๋ยวโทรหาเด้อ
เออต้อง
เด้อ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเห็นหนองพักมาแล้วเขาหูแล้ว
เอาก็โอเคนะ
เหมาะเลย
บางครั้งจองมานะมันบ่ตรงปก
เด้อ เด้อ
ห้องรีวิวให้เฮานี่นะ
อ่า
บ่แม่นว่าสิเว้าให้เนาะ
เด้อ
บ่พอมาพ้อแล้วมันบ่มันบ่แม่นที่รีวิวให้เฮาเบิ่ง
แม่นเนาะ
ไอ้นี่หนึ่งเขาเน้นความสะดวกกับหมู่ฝูงที่เขาพามามันสะดวกนะ
แม่นแล้วเรื่องโคตรสะดวกได้กับบอนที่พักได้กับบอนกินได้กับบอนย่าง
แม่น บ่สบาย
แม่นแม่นแม่น
และอาหารมันก็โอเคเนาะกินได้เนาะ
โอโอเคโอเคโอเค
มันก็พอกินได้อะนะ
เห็นได้ เอาเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวเขาจะสิมาเว้าเรื่องรถ
เลย
ไป
เลยเดี๋ยวโทรหาก่อนก็ได้เดือนรถ
ไปไปนี่ที
โทรหาก่อนเพราะว่าเรา
ได้เก็บเครื่องเก็บหา
เออ
จะเอาเอิ้นรถมา
บอกเออโอเคมา
ใจเด้อ
ยี่ห้อ ยี่ห้อดู
เอาไปเออเออ
ใจเด้อเด้อ
ทำไม เธอล่ะว่าแซ่ ได้ยี่ห้ออะไรไม่มีทำอาหาร
เอามา
อืม
เลย
Thank you bye.
อันนี้ครับอืม ตอนกลางคืนคึกคืนครับที่ดอนเดด อืม นี่แกเก็บน้ำบัตรไว้อันหนึ่งเจ้า อืม ร้านอาหารเยอะแยะครับเลือกตามใจชอบ อาหารอินเดียอาหารฝรั่งอาหารลาว ผู้ใดน้อหน้าคุ้นๆนี่เนาะ ฮัลโหล
เนาะ
โอ้ เมื่อขึ้นหน้าคุ้นๆเนาะ
มาแต่ชาละวัน
มาจากสารบัญ
แม่น
อืม
เปรี้ยว
บ่ซื้อ มีแก้วที่ก็ซื้อ
รถจักรรถจักร มองให้ซอรถจักรครับ
Not in, not Indian. Not Indian food.
อืม
หลาย
อืม อืม
นั่นที่ที่เขียว
อาหารเช้าครับ เรามารับประทานอาหารเช้า บรรยากาศ บรรยากาศครับบรรยากาศ อาหารเช้าครับ
เอากาแฟก่อน
นะนะ
กินก่อน
จัดจัดจัดให้เลยนะ
กินก่อนไหม
อาหารเช้าครับ
กินจะได้ความรู้
ขอเลยบ่
เออเอารวมกันเลย อาหารเช้าครับ ที่พักคืนที่สองครับ ซี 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 ครับ
ตรงนิดหน่อย
No no thank you. จักรจันทร์ มาจักรจันทร์จักรจันทร์ <laughs> อ่าไปแล้วไปแล้ว อืม ไป เอา บรรยากาศครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ตะเวนตกดิน ที่ดอนเด็ด มหานาทีสี่พันดอน งามหลายงามหลาย บรรยากาศครับ ดอนเดด มหานาทีสี่พันดอน
อยากได้เรือลำ
หัวหน้า
เอ๊ะ
เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยไทยเอาตะเวน
ไทยเอาตะเวนบ่
แม่บ่เคยเห็นตะเวน
โอ้ ตะเวนเคยตะเวนตกดิน
แม่
ดอนเดด
แม่นบ้านข่อยบ่มี
โอ้ บรรยากาศ
ฮะ
En arrière, c'est plus confortable. C'est vrai que moi, c'est comme ça. Ouais, c'est mal au dos, mon trajet, t'as mal au dos. Euh, tu portes un sac, euh, ouais.
Yeah. Yeah, Pakse is uh, one forty. Yeah, one one forty including the boat. Yeah. Uh, take the boat from here. Yeah. Eleven o'clock forty from here.
บางอย่างมันแบบ
บรรยากาศครับ ตอนนี้ร้านนี้คนเยอะครับ ปะปะเอ้ยปาร์ตี้ปาร์ตี้ เข้าปาร์ตี้
อืม
Have many have many restaurants.
บรรยากาศครับ โอ้ร้านนี้คนเยอะครับร้านนี้
ไม่ได้แนวนางแก่
อ่า
พูด
คน ฟูนฟูน
พูดเบือน
อย่า
มันดีที่ห้องผ่านเป็นพันอีกาพอดีมอซิแต่พอบุญว่ะ ยะยะ
อาหารครับอาหารอาหารเย็น
อันนี้ไทยว่าทั้งผีหาห้อง ไทยไว้ซื้อดอกจะสิลงหรือบ่ลงจะวางไทย
หนึ่งสอง คู่ได้ปะหนึ่งสอง เอาแอคชั่น